ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาเล่นไอ้ที่มันคล้ายๆเกม Doors อะ ลืมแล้วที่มันอัปเดตอะวันนี้ ขอหาผมจำได้ เดี๋ยวนะมาทำคลิปแต่หาชื่อเกมไม่เจอ คืออะไรวะเนี่ย จำได้มีอยู่ เดี๋ยวนึงท่านผู้ชมเชื่อผมมันมีอยู่ผมจำได้ เกมชื่ออะไรวะ เฮ้ย เราจะจำชื่อเกมไม่ได้เหรอ โอเค อย่าบอกนะว่า ผมจำชื่อเกมไม่ได้ เอาไงดี ก็ ผมลืมชื่อเกมก็ไปเล่น อะไรดี เฮ้ย ไปเล่นเดี๋ยวสตองแทน เอ้ย ไปเล่นเกม Doors แทนก็ได้ โอ้ <laughs> ลืมชื่อเกม โหแหลกแหลกโคตรแหลกโหแหลกอะไรวะเนี่ย โหแหลกแหลก ไม่มีใครอยู่กับผมเลยผมเล่นคนเดียวดีกว่า ไม่ได้เล่นนานแล้วนี้ ใช่ ผมจะเอา The Hotel โอเครอมาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัดคลิปเพราะว่าแบบ ผมก็เริ่มมีแบบ ความ รู้ในการตัดต่อ คลิปแล้ว ก็นั่นแหละ ตาดังดังดัง เกมดอที่ผมเล่นมานานแล้วตั้งแต่ชาติที่แล้ว เอาหยอกเล่น ผมก็เล่นนะ ไม่เขียนใหม่ดีกว่า ก็ ผมอาจจะคลิปสอนเล่นเกม Doors ก็ได้นะบางที โอเค ไปเลย โอเค อันนี้เดี๋ยวมันต้องหาเหรียญเพื่อเอาไปซื้อบอบอบอ ซึ่ง ก็เล่นกันยาวๆ อุ๊ย โอเคเดี๋ยวหาประตูก่อน เดี๋ยวนะ 3โอเคประตูที่3มันจะมีตัวละครนึงที่สามารถเปิดประตูได้นะโนดอประตูที่4ไป5 4ไป5 5ไป6 6ไป7 8วิเทียน เทียนนี้มันสามารถบอกได้ว่าถ้าเทียนดับผีมันจะมานะครับ อันนี้มันยังมีอยู่ เดี๋ยวนะทำไมมันไม่มีแสงอะ ช่างมัน นี่หากุญแจอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะดู ทีละห้องเลย ห้องนี้ไม่มีนะครับ อีกห้องหนึ่ง ไม่มีว่ะ ห้องนี้มีไหมไม่มี ห้องนี้จะมีแล้วแหละมั้ง โอ้ยังไม่มีอีกเหรอ ก็เกม Doors นะครับช่วงนี้เขาก็ ไม่ค่อยฮิตแต่ว่าผมมาเล่นเพื่อ <laughs> โอเค เกม Doors ก็เกมผีนั่นแหละก็ ท่านผู้ชมก็เคยเห็นกันมาแล้วแหละ กดผิดอีกโอ้ผมกดแอบใต้เตียงอีกแล้ว ต้องเก็บดินสอให้ได้เอ้ยไม่ใช่เก็บดินสอ เก็บดินสออีกแล้วนะครับ อุ้ยได้ผ้าพันแผลว่ะ แต่ว่ามันเลือดเต็มอยู่ เดี๋ยว <coughs> ผม จะ ไป ให้ถึงห้องฟิกเกอร์ให้ได้อะ3 84อันนี้หากุญแจอีกแล้วอ่ะ ผมเบื่อหากุญแจมากเลย โอเคห้องนี้คือห้องที่ถูกต้องนะครับ ส่วนที่เหลือนี่แหละผี13มันต้องไป14ใช่ไหมแต่ห้องอื่นมันอาจจะเป็นแบบ15อะไรแบบนี้ นะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู นี่13ไป13ไม่มีนะถ้าข้ามไปแล้วก็โดนผีอำหรือไม่ก็ฟังแบบนี้ เห็นไหมมันจะมีเสียงหายใจ อ้าวกุญแจอยู่นี่ โดนให้ดูสักครั้งหนึ่งก็ได้อะ เนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ โอเค4ไป15 15 16เครัชมา อันนี้คือเสียง ผีนะ โอเค ทำไมเทียนมันดับอะปกติเทียนมันจะมีแสงไม่ใช่เหรอ รัชมันก็มา ต่อที่ต้องหากุญแจอีก อุ้ย ตกใจหมดเลยสควีค โอ้ย โอเค เอาแสง มันอยู่ในนี้นี่ โอเค อะไรวะเนี่ย ต่อไปต้องหาประตู นะครับ โอ้ยกดผิด เฮ้ย คุณล้อเล่นกับผมหรือเปล่าเนี่ย นี่คือผมจะหา ประตูไม่เจอนะนี่ คือผมจะต้องฉลาดแค่ไหนถึงผมจะหาประตูไม่เจอเนี่ย เอาประตูอยู่นู่น อ่ะ ผมโคตรฉลาดเลย ไป ผ่านได้แล้ว แล้วเทียนมันก็ยังไม่ขึ้นนะ 18 19 อู้เกือบเดินไปหาประตูผิด เปิดไม่ได้ก็ แล้วเราก็เดินห้องมืดอีกแล้ว 22ไป23 23ไป24 24ไป25แล้วใช่ไหม โอ เค อะ 26ไป27ครับ โอ้โห 7ไป28โอ้ย โอเค 29ไป30 30ไป31ไฟกระพริบ อุ้ย เอาประตู 31ไป32 32ไป33 32ไป33นี่ เอ้า นะ33ไป34บอกว่าผมจำผิดเนี่ย โอเค ใช่อันนี้หรือเปล่า โอเค โอเค อันนี้น่าจะเจอซีก่อนนะ ใช่ซีไหมเอาชัดเจนเหรออันนี้ต้องวิ่งหนีนะ ต้องตามแสงสีฟ้านะ อยู่ที่ซี โอเคก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย